สวยงามครับ สามดอกนี้ สวยงามมาก เห็นเห็ดระโงกนำครับ นึกว่าสิมีเฉพาะเห็ดผึ้งเนาะ ก็ได้เห็ดระโงกนำครับ นะครับ เป็นอีกดอกหนึ่งที่สวยงามบ่แพ้กันครับ เห็ดระโงกขาวครับ เก็บเห็ดนำกันครับ ย่างไปครับ จากเมื่อยกะเป็นม่วนเนาะ ได้เห็นเห็ดหลายดอกเติบไปแล้วครับ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งคามครับ สวยงามมาแบบแพ็คคู่เลย แพ็คคู่มาอย่างงามเลยเด้อ งามหลายครับ สองดอกนี้ก็ สมบูรณ์แบบมาก รุ่นพระเอกหนังพุ้นเด้อนี่ บ่ค่อยใหญ่เนาะ ครับ เป็นอยู่สองดอก ดอกนี้น้อยนะ น้อยจ่งไว้ก่อน ครับผม กับอีกสองดอก ทีแรกว่าสิได้เฉพาะอันเห็ดเผิ้งชาดเนาะครับ เก็บไปเก็บมาก็มีทั้งเห็ดเผิ้งชาด เห็ดเผิ้งทาม เห็ดเผิ้งคาม แล้วก็ยังแถมด้วยเห็ดระโงกขาวงามๆ แล้วก็มีเห็ดระโงกเหลืองแซมมานำนะครับ นี่ครับ อันนี้คือผลงานมื้อนี้นะครับ ออกมาในช่วงบ่ายนะครับ นี่ก็อาจสิได้บ่หลายนะครับ เพราะว่าตกมาช่วงบ่ายนี่ก็อยากหมดแล้วเห็ด เพราะว่าคนเก็บนะครับ ตั้งแต่กลางคืนพุ้นนะครับ เพิ่นมาก้านเอาแล้วก็มาเก็บยามเช้าอีก ขอบคุณที่ติดตามครับผม เจอกันโอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ